นึ่งก่อนถึงค่อยใส่ถุงนะคะ ไม่ได้นึ่งทั้งถุง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเอาไป เอาไปซีนกับน้ำ นี่มันแน่เหรอ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากหรอก แต่ว่า บางครั้งบางครั้งเราก็ทำแต่ ว่าเราทำดีอยู่ แต่ว่า มันก็ ยังมีดำมีอะไรมั่งถ้านานเกินอ่ะเนาะถ้ามันไม่นานเกินประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาประมาณนี้ก็ยัง ก็ยัง สีเหลืองน่ากินน่าทานอยู่ แต่ถ้าถึงมีนาเมษา ประมาณเนี้ยมันก็นานเกินอ่ะเนาะมันก็ ไม่ค่อยสวยละ สีเหลืองสวย น่าทานเชียวค่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ไปได้มา ไปได้มา แกะแล้วนึ่งแล้วจะได้ประมาณ ห้าโล ได้ห้าถุง แต่ที่สั้นๆนี่ไม่เอานะคะ เอาไว้ จิ้มน้ำพริก มัน อันนี้มันเกินโลไปหน่อยนึงก็เลยเอาแบ่งกัน เกินมั่งไม่เป็นไร ของของเรา ของของเราเอง ค่ะสวัสดีค่ะ